สวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆอีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาทดสอบนะครับผมตัวเก่งนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับให้กับ หมอรถนะครับโซนภาคใต้นะครับผม วันนี้อยู่ในนิสสันนะครับผมตัว Almera นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบก่อนจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ นะ โอเค นะครับเข้านิสสันนะครับ ก็เวลาเข้านะครับ ก็ไปที่ Manual Select นะครับ ถ้าไป auto มันจะให้ใส่เลขแชสซีนะครับ ไปที่ Far East นะครับ เลือกโซน Thailand นะครับผม Thailand นะครับ ตัวนี้เป็น Almera นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปครับ ตัวนี้ก็ประมาณปี 11 นะครับ ก็เวลาแปลภาษาไทยนะครับ ก็เชื่อมต่อเน็ตนะครับ นะ ก็มีการเชื่อมต่อเน็ต ถึงจะแปลได้นะครับ ก็Health Report นี่คือรายงานสุขภาพรถนะครับ สแกนไปทั้งระบบ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทีละระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ระบบ ECM นะครับ โอเค พอมี message โต้ตอบตรงนี้นะครับ บางคน ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะไปกดตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องตอบตกลงตรงนี้ก็ได้ครับ ตอบตกลงก่อนนะครับ นะหรือว่ามี message เนี่ยเราก็แปลก่อนก็ได้นะครับนะ ข้อมูลระบบนะครับ เราก็อ่านนะครับ เรามีระบบแปล message ตรงนี้นะครับ สำหรับตัวเก่งนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้แปล auto นะครับ เราก็ read fault นะครับอันดับแรกนะครับ ตัวนี้ read fault code นะครับ สำหรับใครที่ เนี่ยโค้ดตัวนี้เราก็ เด้งไปหน้า Google เลยนะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ เป็น guideline นะครับ สะดวกนะครับ ตัวนี้เป็นออกซิเจนนะครับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตัวแรกนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นแนะนำเลยนะครับนะ สามารถ แปลภาษาไทยได้นะครับนะ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ระบบ body นะครับ นะ BCM นะครับนะ ผมจะไปที่ Actuation Test นะครับ ดูที่มีระบบอะไรบ้าง มี Wiper นี้หน้าปัดนะครับ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวลองสั่งกระตุ้นดูนะครับนะทำได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ no monitor นะครับ เราจะดึงค่าดูไหมก็ไม่นะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าปัดนะครับ นะครับนะจะเห็นว่า ไวเปอร์นะครับ ปัดน้ำฝนนะครับทำงานนะครับ ผมจะกดสั่ง off นะครับ อันนี้แบบ low นะครับทำงานแบบ low นะครับ ผมจะกด off นะครับ เราครับถือว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ เท่มากๆนะครับ ก็ เวลาเราจะสั่งกระตุ้นไฟหน้า ระบบปัดน้ำฝนนะครับ สามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเราเองนะครับนะ โอเคครับผมก็จบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ